สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ก็อากาศดีนะครับผมนะอากาศเย็นนะครับแต่วันนี้ ลมพัดเบานะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม ผลแนวทางฮานอย ชุดแยกเมื่อวานนะครับผมนะ รอบฮานอยพิเศษนะครับก็เข้าตัวเจาะ32นะครับ ฮานอยปกตินะครับเข้าเลขเด่น9นะครับผมนะตัวเจาะไม่เข้านะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับ รอบนี้หลุดไปนะครับผม สำหรับ แนวทางฮานอยชุดรวมนะครับผม เมื่อวานนะครับเข้าตัวเจาะฮานอยพิเศษนะครับเมื่อวานมาไวมากเลยนะครับเข้าทั้ง32และ38นะครับ ฮานอยปกติไม่มานะครับผมนะส่วนฮานอย VIP นะครับ เข้าเลขเด่น3นะครับผมนะเมื่อวาน แนวทางฮานอยชุดแยกนะครับประจำวันที่19มกราคมนะครับ2564นะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับผม เลขเด่นนะครับ2และ8นะครับผมเลขเด่นนะครับ2และ8นะครับ ตัวเจาะนะครับผม20นะครับ29นะครับ27นะครับ เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นการ confirm ตัวเลขนะครับผมเนาะ20นะครับ29นะครับและ27นะครับ84นะครับผม80นะครับ และ82นะครับ84นะครับ80และ82นะครับสำหรับตัวเจาะฮานอยพิเศษนะครับผม เลข3ตัวนะครับ820นะครับ829นะครับ และ284นะครับผม820 829และ284นะครับ เลขเด่นนะครับผม ฟัน2ให้นะครับเลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับผมฟัน2มาให้นะครับ เรามาต่อที่ฮานอยปกตินะครับ เมื่อวานนี้ก็เกือบแตก3ตัวนะครับผมนะถ้าท่านใดนะครับเอา9นะครับลากกันนะครับ9กับ5ลากกันนะครับก็ มีสิทธิ์ที่จะแตก3ตัวนะครับ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับผม8และ4นะครับ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับ8และ4นะครับผม ตัวเจาะนะครับผม83นะครับ81นะครับ85นะครับ83 81และ85นะครับผม ตัวเจาะหลัก4นะครับ46นะครับ47นะครับ และ43นะครับผม46 47และ43นะครับผมนะ เลข3ตัวนะครับ483นะครับ485นะครับ847นะครับ483 485และ847นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับผมฟัน8มาให้นะครับ ตอนนี้นะครับก็มี เสียงลูกไก่นะครับมาก่อกวนนะครับ อาจจะเป็นบรรยากาศภายในคลิปวิดีโอนะครับนะ <laughs> เพราะว่า ตามบ้านนอกเรานะครับก็จะมีเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงวัวนะครับฮานอย VIP นะครับผมนะ เลขเด่นนะครับ3และ4นะครับ แนวทางฮานอย VIP นะครับผมเลขเด่น3และ4นะครับผม ตัวเจาะนะครับผมนะ35นะครับ โทษทีนะครับโทษที ถ้าท่านใดจะซื้อเพิ่มก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ35นะครับนะ เริ่มใหม่นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอย VIP นะครับผมนะตัวเจาะ31นะครับ 38นะครับ32นะครับ31 38และ32นะครับผม สำหรับตัวเจาะหลัก3นะครับผมนะ42นะครับ49นะครับผม41นะครับ42 49และ41นะครับผมนะสำหรับตัวเจาะ ฮานอย VIP นะครับผมนะเลข3ตัวนะครับ438นะครับ432นะครับผม341นะครับ438 432และ341นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอย VIP นะครับผมฟัน3มาให้นะครับ เลขเด่นฮานอย VIP นะครับฟัน3มาให้นะครับผมนะ เรามาต่อที่ฮานอยชุดรวมนะครับผมนะฮานอยชุดรวมก็เจาะมาให้นะครับผมนะ8หางและเลข3ตัว4หางนะครับเมื่อวานนี้มาไวมากเลยนะครับผมนะมาตั้งแต่นอยแรกเลยนะครับ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับผมนะ3และ2นะครับ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับ3และ2นะครับผม ตัวเจาะนะครับ32นะครับผม38นะครับ31นะครับ และ39นะครับผม32 38 31และ39นะครับผมนะ เสด็จติดคอนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวจอหลัก2นะครับผมนะ28นะครับ 24นะครับ29นะครับผม และ20นะครับผม28 24 29และ20นะครับ เลข3ตัวนะครับผม238นะครับ231นะครับ324นะครับผม และ329นะครับ238 231 324และ329นะครับ แนวทางฮานอยทั้งหมด ที่ให้วันนี้นะครับก็ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับผมนะก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับขออวยพรนะครับให้ ถูกหวยแล้วด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับ